มนุษย์นะครับ ส่วน ทิศเหนือนะครับทิศเหนือนี้ก็คือท้าวเวสสุวรรณที่เรา บูชานะครับตอนนี้ท่านมาแรงแซงทั้งสามเท้ามานะครับนะก็คือท้าวเวสสุวรรณนะจอมแห่งยักษ์หรือเรียกว่าท้าวกุเวรก็ได้นะครับนะท่าน ปกป้องดูแลในทางทิศเหนือนะครับผม แล้วก็บริวารของท่านก็จะเป็นพวกอสูรพวกรากสดพวกภูตผีปีศาจนะคนจีนเรียกว่าชัย เอ่อเท่าเอี้ยนะครับอันนี้ก็ก็จะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภของคนคนจีนนะครับท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าชื่อเนี่ยชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะครับคนที่ทำมาค้าขายเวสสะนี่แปลว่าพ่อค้านะค้าขายพ่อค้าธุรกิจก็คือสุวรรณก็แปลว่าทองครับสุวรรณแปลว่าทองและเวสสุวรรณก็คือทำมาค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองได้เงินได้ทองประมาณนั้นนะครับ เออจริงๆแล้วในในส่วนของท้าวเวสสุวรรณที่ท่านดูแลพวกอสูรพวกรากสดพวกภูตปีปีศาจเนี่ยภูตผีปีศาจเนี่ยครับ พวกนี้นะครับก็ไม่ใช่ว่าจะใจดีกับมนุษย์นะครับบางทีก็ ไปแสดง ตนเพื่อหลอกนะให้มนุษย์กลัวทำเสียงให้น่ากลัวนะครับพระที่ไปเจริญกรรมฐานในป่าช้าในถ้ำนี้ก็ไปเจอบริวารของท้าวเวสสุวรรณนะครับก็คือเจอพวกอสูรพวกรากสดรากสดนี้ก็เราเรียกอีกอย่างว่าอาจจะเป็นผีเสื้อน้ำหรือเป็นผีเสื้อสมุทรนะครับตาแดงอะไรเนี้ยนะตัวใหญ่นะผีเสื้อสมุทรก็ผู้หญิงผู้หญิงใช่ไหมครับนะถ้าดูในเรื่องพระอภัยมณีนะก็ผมก็สงสารผีเสื้อสมุทรนั่นนะครับนะเพราะว่านางนี้จะมีความรักต่อพระอภัยมณีอยู่กันจนถึงมีลูกก็คือสินสมุทรใช่ไหมครับแต่ว่าพระอภัยมณีก็ยังทิ้งนางได้นะครับหนีมานะครับนางก็ตามมา จนในที่สุดก็ อกแตกตายใช่ไหมครับไม่สามารถติดตามไปได้ด้วย อาคมคาถานะครับ อันนี้ก็ก็เป็นเป็นวรรณกรรมนะครับแต่ จริงๆแล้วผีเสื้อสมุทรนี้เขาเรียกว่ารากสดหรือผีเสื้อน้ำก็เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ทีนี้ท้าวเวสสุวรรณเนี้ย ท่าน เป็น ผู้ที่ปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนาด้วยคุ้มครองมนุษย์ด้วยเป็นเทพเป็นเทวดานะครับ ที่มีคุณธรรมไม่ได้ที่จะไป หลอกหรือไปแสดง ให้มนุษย์กลัวหรือไปทำร้ายมนุษย์นะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อมีบริวารของท่านพวกอสูรพวกรากสดพวกภูตผีปีศาจนะครับไปทำร้ายมนุษย์หรือไปแสดงอาการ ที่ทำให้เป็นที่ตกใจตื่นตระหนกกลัวนะท่านก็จะต้องกำราบนะจะต้อง ออกเป็นกฎครับเป็นกฎก็เลยมีการประชุมกัน ประชุมกันของมหาราชทั้งสี่ก็คือท้าวทัศรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับว่า จะต้อง คุ้มครองพระพุทธศาสนา นะครับจะต้องดูแล พุทธศาสนิกชนปกป้องคุ้มครองคนดีจะต้องไม่ให้บริวาร ของจอมเทพทั้งสี่เนี่ยครับไป ทำให้มนุษย์กลัวหรือเดือดร้อนจึงออกมาเรียกว่าเป็น เอ็ม โอ ยู หรือสัตยาบันเลยนะครับเป็นคาถาเรียกว่าอาณาขออภัยครับอาตา นาติยรักษานะครับ รักขาอาตานาติยรักขา แล้วก็ไป เอาไปถวายพระพุทธเจ้าว่าเป็นประกาศ ของ เทวดาจอมเทพนะครับอันนี้ก็เป็นบทสวดเป็นบทสวดหนึ่งในพระพุทธศาสนานะครับเรียกว่าบทอาตานาติยรักขานะครับผม นะครับ ทีนี้การบูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ย นะที่เราบูชากันทุกวันนะฮะคนที่มีความศรัทธามีความเชื่อนะครับ ก็จะบอกว่ามันจะมี คุณอยู่ประมาณหกประการนะก็หนึ่งก็คือ จะรักษาทรัพย์ไว้ได้รักษาทรัพย์ก็คือเอ่อ เวสสุวรรณนะครับ ก็เหมือนกับ ท่านเป็นเทวดาที่ เอ่อเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับเป็นผู้ที่คุ้มครองดูแล พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า แล้วก็ ดูแลมนุษย์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าบูชาก็จะช่วยในการที่จะไม่ให้เกิดโจรเกิดขโมยนะเกิดใครมา ว่าลักวิ่งชิงปล้นมาทำร้ายนะมา ทำให้เราต้องเสียทรัพย์นะนะมาเอาทรัพย์เราไปไม่ได้ก็คือหนึ่งก็คือรักษาทรัพย์สองก็คือชื่อของท่านคำว่าเวสสะนี่ก็คือแปลว่าพ่อค้าสุวรรณก็คือทองครับนะทองก็คือทำมาค้าขายแล้วก็มีเงินมีทองนะครับ ข้อที่สามครับท่านเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจ <laughs> เป็นจอมเป็นจอมเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจเพราะฉะนั้นเมื่อเราบูชานะสิ่งที่ เป็น <laughs> เรียกว่าเป็นหัวหน้านะเป็นเฮด ก็จะทำให้ภูตปีปีศาจเนี่ยภูตผีปีศาจเนี่ยครับก็ไม่มาแผ่วพานมาทำร้ายมาเบียดเบียนเรานะครับเพราะว่า ท่าน กำราบหมดเลยมาไม่ได้นะครับผม ข้อที่สี่นะครับก็คือจะทำให้อายุยืนนะขจัดโรคภัยไข้เจ็บเป็นอมตะได้เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณท่านก็ได้รับพรจากพระพรหมนะครับให้เป็นผู้อมตะนะเคยได้รับพรจากพระพรหมว่าให้ท่านมีอายุ เป็นอมตะเพราะฉะนั้นถ้าเราบูชาเราก็จะมีอายุยืนด้วย ข้อที่ห้านะครับก็คือ ปรับแก้ฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยของคนจีนนะครับถ้าสมมติว่าอยู่ทางแยกทางสามแพร่งจะแก้ยังไงก็บอกว่าให้เอายันหรือเอารูปของท้าวเวสสุวรรณเอาผ้ายันหรืออะไรไปติดนะฮะไปติดตรงนั้นก็ปรับแก้นะทำให้สิ่งชั่วร้ายนี้เห็นท้าวเวสสุวรรณนี้ก็กระเจิงกันหมดนะครับไม่กล้ามาเบียดเบียนทำร้ายมนุษย์นะครับข้อที่หกนะครับ ติดต่องานเนี้ยก็จะประสบแต่ความสำเร็จนะครับนะเวลาไปติดต่องานไป ประสานนะไปดีลกับใครนะก็มักจะประสบความสำเร็จครับ ทีนี้มันมีคาถานะครับมีคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณจริงๆแล้วก็จะมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับนะครับ อบอกว่าอิติตั้งนะโมสามจบก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยะมะมะ ราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มะระนังสุขังอะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขะพันตาภัคภูริโต เวสสะภุสะพุทธาอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะแล้วก็กล่าวทีนี้ธูปเนี้ยต้องใช้เก้าดอกแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นดอกกุหลาบเก้าดอกด้วยนะครับในการบูชานะครับหรืออาจจะว่าสั้นๆเป็นหัวใจเป็นคาถาที่เป็นหัวใจก็คือเวสสะ ปุสะมหาลาโภนะโมพุทธายะไอ้นี่สั้นๆนะครับถ้าจำไม่ได้ <laughs> ผมก็ดูใน Google ในอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับความเชื่อในพระพุทธศาสนาเรื่องท้าวเวสสุวรรณนะในความเป็นมา ว่าท่านเนี้ยมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็บูชานะครับเราจะเห็นว่าวัดพระแก้ววัดโพนะครับทุกวัดที่มีมีรูปยักษ์ก็คือรูปของท้าวเวสสุวรรณที่คอยปกป้องดูแลกำแพงดูแล พระอุโบสถวิหารต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อจริงๆแล้วความเชื่อทุกอย่างเนี้ยมันก็ต้องมีแก่นก็คือแก่นของศีลธรรมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่บูชากราบไหว้อย่างเดียวเพราะพระพุทธองค์ตรัสว่าปฏิบัติบูชาก็จะช่วยเสริมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการประพฤติดีปฏิบัติชอบนะอยู่ในศีลในธรรมไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มเสพของมึนเมามึนเมานะครับพวก สุรายาเมาต่างๆนะครับแม้ว่าเขาจะยกเลิก กัญชาใบกระท่อมแล้วแต่มันยังเมาอยู่นะครับไม่ใช่ว่ากฎหมายยกเลิกแล้ว สามเณร จะมีบ้องกัญชามีบ้องกัญชาหรือเราจะไปเสพให้มันมึนเมาไม่ได้เพราะนี้ยังถือว่าเป็นสิ่งมึนเมาอยู่นะครับสิ่งมึนเมาในพุทธศาสนานี้ไม่ได้ดูที่กฎหมายแต่ดูที่สาระนะดูที่สิ่งที่มันจะส่งผลให้เกิดขึ้นนะครับถ้ามันยังเป็นโทษเป็นภัยเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้นะครับรักษาจิตใจของเราให้ ให้มั่นคงแจ่มใสนะครับมีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็มีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ก็จะช่วยเสริมนะช่วยเสริมชีวิตของเราครับผมวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเจริญด้วยจตุ ทพิธพรชัยทั้งสี่นะครับอายุวันนะสุขภละให้มีความสุขกายสบายใจไร้โรคปลอดภัยนะครับมีความสุขจงทั่วกันทุกคนครับสวัสดีครับ